สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมสวัสดีเช้าวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมมีสอบถามเข้ามานะครับผมว่าถ้าเงินที่เหลืออยู่ในโครงการเราชนะนะครับหรือว่าเงินที่เหลืออยู่ในโครงการมสามสิบสามเรารักกันสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมถ้าเงินเหลืออยู่จะสามารถโอนเงินที่เหลือนั้นไปใช้ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามได้หรือไม่นะครับผมหรือว่าจะต้องใช้ให้หมดก่อนเมื่อไหร่นะครับผมสำหรับกรณีนี้นะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะแล้วก็โครงการมสามสิบสามเรารักกันที่ใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับจะต้องใช้เงินให้หมดก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นนะครับไม่สามารถโอนย้ายเงินที่เหลืออยู่ไปยังโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามได้เนื่องจากเป็นคนละโครงการกันนะครับเป็นโครงการที่แยกออกจากกันนะครับไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันนะครับผมหากเงินเหลืออยู่ในโครงการเราชนะหรือเงินที่เหลืออยู่ในโครงการมสามสิบสามเรารักกันภายในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับจะไม่สามารถโอนย้ายได้นะครับสิทธิ์ตรงนั้นก็จะหายไปทันทีนะครับผมจึงขอแนะนำว่าให้รีบใช้สิทธิ์ให้หมดก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับส่วนโครงการคนละครึ่งนะครับเงินก็จะเริ่มเข้าวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเวลา หกโมงเช้านะครับเงินจะเข้าแล้วนะครับผมจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมแต่ใช้ได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ต้องเติมเงินเข้าก่อนด้วยนะครับจึงจะใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามได้นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปรีวิววิธีการเติมเงินนะครับวิธีการใช้สิทธิ์ต่างๆในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามให้ได้รับทราบกันด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ